นับร้อยนับพันพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ได้พระราชทานแก่ปวงชนชาวไทย พระธรรมหรือคุณธรรมเหล่านั้นที่พระองค์ได้ยึดถือและน้อมนำมาปฏิบัตินำสู่การปฏิบัติของปวงชนชาวไทย ดังเช่นกิจกรรมลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน น้อมนำความดีด้วยการทำจิตอาสาพระราชทาน พระองค์ครับได้น้อมนำสิ่งเหล่านี้มาเป็นหลักยึดให้กับประชาชนชาวไทย ที่จะน้อมนำทำความดี วันนี้ครับเรามีหนึ่งบุคคลซึ่งเป็นบุคคลสำคัญ ที่จะให้ความรู้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน นั่นก็คือท่านสราวุธสุขมนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
และในวันนี้ครับ ผมอยากทราบครับว่าลูกเสือจิตอาสาพระราชทานเกิดขึ้นได้อย่างไร และท่านได้น้อมนำพระราชปณิธานมาใช้ในกิจกรรมลูกเสือจิตอาสาพระราชทานอย่างไรบ้างครับ
ครับขอบคุณมากครับก่อนอื่นก็ขอบคุณนะครับ สำหรับ ลูกเสือจิตอาสาพระราชทานเนี่ยเริ่มมาจากงานพระบรมศพของ พระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนี่ยนะครับแล้วก็งานอุ่นไอรัก นะครับ งานนั้นนะมีคนเยอะมากเลยที่เข้ามาทำงานด้วยกันแล้วก็ตั้งใจมาช่วยงาน ผมเองก็ไปร่วมงานด้วยนะงานพระบรมศพแล้วก็เป็นจิตอาสาอยู่ตอนนั้นเรามีจิตอาสาที่สมัครใจเข้าไปหลังจากนั้นเสร็จก็มีคนสมัครมาเยอะมากมายจิตอาสาก็เลยกว้างขึ้นแล้วก็มีการฝึกอบรมต่อเนื่องลงไปทำกิจกรรมต่างๆเพื่อประโยชน์ของชุมชนต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นลำน้ำคูคลองถนนหนทางวัดอะไรพวกนี้ก็ทำกันมากมายเชียว แนวคิดนั้นก็กระจายมาว่าถ้าอย่างนั้นแล้วเราจะลงถึงเด็กได้ไหม
ครับ
ลงถึงลูกเสือได้ไหมเพราะลูกเสือเนี่ยเรามี คำปฏิญาณแล้วว่า เราจะจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แล้วก็จะบำเพ็ญประโยชน์ต่อผู้อื่นนะครับเพราะฉะนั้นการบำเพ็ญประโยชน์ต่อผู้อื่นนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง ของงานจิตอาสาไปในตัวเลยเพราะฉะนั้น งานจิตอาสาก็ย่อลงมาหาลูกเสือหาเด็กด้วยเพราะฉะนั้นเราก็จะมีคนทำงานตั้งแต่ผู้ใหญ่มาถึงเด็กเลยครับก็เป็นเรื่องของงานจิตอาสาและในจังหวัดกำแพงเพชรเราเองก็มีการฝึกอบรม
ครับ
ครูไป2รุ่นแล้วแล้วก็ขยายผลไปถึงโรงเรียนต่างๆตอนนี้เราอบรมเด็ก
ครับ
เกือบทุกโรงเรียนในเป้าหมายแล้วครับเสร็จทั้ง2เขตเขต1เขต2ครับ
โอ้โหนี่ก็คือกิจกรรมลูกเสือจิตอาสาพระราชทานของจังหวัดกำแพงเพชรรวมถึงที่มาที่ไปที่เกิดลูกเสือจิตอาสาพระราชทานนี้ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นการ
ครับ
ตามรอยสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ
ครับ ใช่ ครับ
ท่านครับแนวทางหรือเป้าหมายที่เราได้น้อมนำพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวมาใช้ในกิจกรรมของลูกเสือจิตอาสาพระราชทานนะครับและได้น้อมนำคุณธรรมต่างๆมาใช้ในกิจกรรมซึ่งมันมีคุณธรรมใดบ้างที่ท่านได้น้อมนำมาปฏิบัติในครั้งนี้ครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ ถ้าเราพูดถึงคุณธรรมของพระองค์ท่านเนี่ยนะครับ ในสายตาของผมเองในฐานะที่ทำเรื่องนี้อยู่เนี่ยก็มองว่าพระองค์ท่านเนี่ย ผมมองสองประเด็นประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของความกตัญญูกตเวที
ครับ
ครับความกตัญญูกตเวทีเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมาก เราสังเกตได้จากเช่นตั้งแต่พระองค์ท่านเป็นพระบรมโอรสาธิราชเนี่ย ท่านเสด็จตามพระราชบิดาพระราชมารดาไปตลอดทุกหนแห่งในประเทศไทยเราพระองค์ท่านเสด็จตลอดและแน่นอนครับเมื่อพระองค์ท่านเสด็จไปข้อมูลต่างๆพระองค์ท่านก็คงบันทึกไว้แล้วล่ะว่าประเทศไทยเราเป็นยังไงนะครับและเมื่อพระองค์ท่านขึ้นครองราชย์นะครับพระองค์ท่านก็ทรง พระบรม ปฐม ที่พระองค์ท่านได้ แสดงไว้นั้นก็คือว่า เราจะนะครับ สืบสานต่อยอด
ครับ
เนี่ยสืบสานต่อยอดนี้ก็คือท่านได้กตเวทีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งเป็นพระบิดาแล้วได้ต่อยอดยังไงครับท่านก็
ครับผม
ทำเยอะแยะเลยในเรื่องของการต่อยอดนะครับ เช่นติดตามงาน พระราชดำริของพระราชบิดาที่ทำไว้ โดยบริหารจัดการผ่านทางองคมนตรีเห็นไหมว่าองคมนตรีเนี่ยไปทุกหนทุกแห่งแล้วก็ทุกสายเลยเพราะฉะนั้นงานก็ดำเนินไปด้วยดีนี่คือเป็นการกตัญญูกตเวทีต่อ
ครับ
พระราชบิดาหรือต่อแผ่นดินของพระองค์ท่านนะครับอันนี้เป็นคุณธรรมที่ผมว่าสำคัญมากที่เราจะเอามาใส่ในจิตอาสาถ้าคนเราเนี่ยมีความกตัญญูกตเวทีนะครับ
ครับผม
จิตก็อาสาได้
โอ้โห
อีกอย่างหนึ่งก็คือพรหมวิหารสี่ครับ
ครับผม
นะผมมองว่าพระองค์ท่านเนี่ยทรงมีพระเมตตากรุณาเป็นอย่างมากเราติดตามไหมครับว่ากรณีที่ทีมฟุตบอล13หมูป่าไปติดในถ้ำเนี่ย จะเอาอะไรพระองค์ท่านจัดให้หมดนะครับไม่ว่าจะชุดดำน้ำหน้ากากอะไรต่างๆที่ขาดพระองค์ท่าน พร้อมที่ให้ตลอดนั่นคือเมตตาและกรุณาด้วยนะครับ
แน่นอนครับท่านสราวุธจะต้องมีแบบอย่างที่เป็นแบบอย่างของประเทศไทยเราก็คือท่านสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับมาเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตอย่างแน่นอนอยากทราบครับว่าท่านนำหลักการใดหรือแนวคิดใดของท่านมาใช้ในการดำรงชีวิตหรือการใช้ในกิจกรรมลูกเสือของท่านอย่างไรบ้างครับ
ครับขอบคุณมากครับก็อย่างที่เราคุยกันมานะครับว่าสำคัญที่สุดเลยในปัจจุบันเนี่ยครับคือพรหมวิหารสี่ที่ผมยึดประจำเลยแม้ทำงานกับน้องๆในทีมของสมาคมสโมสรลูกเสือกำแพงเพชรของเราเนี่ยนะครับผมก็ยึดในเรื่องของพรหมวิหารสี่เป็นหลัก
ครับ ครับ
นะครับ พรหมวิหารสี่ที่เรายึดไว้เนี่ยมันก็จะช่วยถนอมให้เราพวกเราอยู่ด้วยกันได้แล้วก็สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เราพยายามผ่อนหนักผ่อนเบาระหว่างกันนะครับว่าเราจะอยู่กันยังไงนะฮะผมยึดหลักเสมอว่า เราจะทำงาน ทำในสิ่งที่เราทำได้ ในสิ่งที่เรามีในที่ที่เราอยู่เพราะฉะนั้นผมก็จะดูว่าเราทำในสิ่งทำได้ก็คืองานลูกเสือผมถือว่างานลูกเสือผมทำมา60 ปี ตั้งแต่จบ โรงเรียนฝึกหัดครูมาก็ทำมาแล้วก็เราทำได้ แล้วก็ทำในที่ไหนเราบอกว่า โดยทรัพยากรของเราเราก็ทรัพยากรที่เรามีอยู่ไม่ว่าจะเป็นความรู้ สิ่งของที่เรามีหนังสือหนังหาอุปกรณ์ต่างๆเราก็ทำและทำที่ไหนทำที่บ้านเราทำในกำแพงเพชรผมคิดอย่างนั้นนะครับว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือขอยึดถือว่าเราทำในสิ่งที่เราทำได้ ด้วยสิ่งที่เรามีในที่ที่เราอยู่แล้วประเทศชาติเจริญครับ
ครับ และนี่ก็คือแบบอย่างที่ดีของจังหวัดกำแพงเพชรเป็นบุคคลนะครับที่เป็นครูผู้สอนคนและจะเป็นครูที่ให้ความรู้ให้ประสบการณ์แบบนี้ตลอดไปแน่ๆถูกไหมครับ เราเชื่อมั่นครับว่าพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเป็นสิ่งที่ชี้นำและนำรอยตามรอยพระยุคลบาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตามรอยจักรีวงศ์นะครับที่ได้พระราชทานให้แก่ปวงชนชาวไทยรวมถึงสิ่งที่เป็นหลักยึดมั่นในการดำเนินชีวิตน้อมนำคุณธรรมมาเป็นหลักปฏิบัติและพระองค์นะครับได้ให้คำมั่นในพระราชนิพนธ์ตอนหนึ่งความว่าจะรักไทยกู้ศักดิ์ศรีจักรีวงศ์จะมั่นคงรักไทยไม่เสื่อมคลายวันนี้เราทั้งสองคนขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ